สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องที่รับชมรับฟังรายการอุทยานคนดีนะครับผ่านรายการวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้ผมได้กลับมาพูดคุยกับท่านพี่น้องแล้วก็มาทำความเข้าใจมาเรียนรู้มาศึกษามาทบทวนนะครับในเรื่องราวของอัลอิสลามร่วมกัน ท่านพี่น้องครับในครั้งก่อนๆเนี่ยผมไม่ได้พูดถึง การงานหรือว่าสิ่งที่เป็นการกระทำของเราเนี่ยเมื่อทำไปแล้วเนี่ยมันก็มีผลทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะครับก็ตั้งชื่อไว้ว่ามีประโยชน์ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ก็ไล่เรียงกันไปหลายตอนนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของอัน มุญาฮะดะตุนนัฟส์วัลคอฟมินัลลอฮ์นะครับก็คือการ สอบสวนตัวเองแล้วก็การห้ามปรามตัวเองและกลัวอัลลอฮ์อันเนื่องมาจากกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดง่ายๆก็คือว่าเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ให้ให้ตระหนักเสมอว่าทุกการกระทำของเราเนี่ยมันคือรางวัล แต่เป็นรางวัลในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้แหละแต่มันคือรางวัลนั่นหมายความว่าทุกการกระทำมันจะต้องมีการตอบแทนตามมาจะเป็นคำพูด มันก็จะต้องมีการตอบแทนตามมาอันเนื่องมาจากสิ่งที่เราพูดพูดดีก็ได้บุญครับพูดไม่ดีก็ต้องต้องรับสภาพต้องถูกลงโทษต้องถูกสอบสวนแล้วก็ทำดีก็ได้ผลบุญทำไม่ดีก็ต้องถูกลงโทษต้องถูกสอบสวนนี่คือวิธีปฏิบัติตัวของคนที่เป็นมุสลิมของคนที่เป็นผู้ศรัทธาว่าเราอยู่ในยุนยานี้เนี่ยไม่ใช่เราอยากจะพูดอะไรก็ได้ทุกเรื่องไม่ใช่เราอยากจะทำอะไรก็ได้ไม่ใช่มันจะมีกติกามีกฎเกณฑ์มีกรอบของมันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรอบที่มาจากหลักการของศาสนานั้นถือว่ามีผล กับชีวิตของเราแม้ว่าจะไม่มีผลทางด้านกฎหมายในโลกปัจจุบันแต่ไม่มีผลทางด้าน ชีวิตของพวกเราแน่นอนเพราะในวันที่เรากลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันจะถูกสอบสวนทั้งหมดนะครับ จะเล็กจะน้อย หรือมันจะมากมายขนาดไหนเราอย่าคิดว่าเล็กน้อยก็คงไม่เป็นไรมั้งก็แค่นิดหน่อยในความรู้สึกของเรานะแต่นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันคงไม่นิดหน่อยแล้วครับเพราะฉะนั้นพูดอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ แต่ต้องรับผิดชอบเท่านั้นเองถ้าคิดได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเกิดความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องต้องกลั่นกรองซะก่อน ต้องคิดซะก่อนต้องพยายามในการที่จะคำนวณผลผลผลดีผลเสียซะก่อน ไม่ใช่อยากจะ ด่าใครก็ด่านะอย่างในโลกปัจจุบันนี้ก็มีการคอมเมนต์นู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้มีการฟ้องร้องกันมากมายเห็นไหมครับนั่นคือสิ่งที่มันเป็นผลร้ายที่ตามมานั่นเองเพราะฉะนั้นเราที่เป็นผู้ศรัทธาเรามีกรอบของเราอยู่แล้วนะครับเราดูข่าวตั้งมากมายเขาด่ากันเขาเม้นกันไม่ต้องครับไม่ใช่เรื่องของเราง่ายๆเลยวิธีการปฏิบัติตัวเมื่อไม่ใช่เรื่องของเราก็ไม่ต้องเข้าไปรับรู้ก็ได้หรือถ้าจะรับรู้ก็ผ่านพ้นไปถือว่านี่คือโลกปัจจุบันที่มันเป็นวิวัฒนาการที่ตามมาแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นตระหนักคิดให้เยอะทำอะไรก็ตามเนี่ยวิธีฉลาดนะครับที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ก็คือว่าอันไกยิสุมันดานะนัฟซะฮูวะอามิลาลิมาบะดันเมาต์ คนฉลาดเนี่ยนะฮะเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะคำนวณก่อน ว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันจะมีผลอะไรตามมามั่ง มันจะมีการตอบแทนมันจะมีอะไรเช่นเราไปคอมเมนต์แล้วกันปัจจุบันนี่มีเยอะมากคอมเมนต์ด่าเขา คนฉลาดก็ต้องคิดว่าถ้าเราคอมเมนต์ด่าเขาอ้าวเดี๋ยวนี้มีกฎหมายแล้วหมิ่นประมาท กฎหมายเอาอะไรนะเอาข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โอ้ยมากมายสุดท้ายแล้วมีการฟ้องร้อง แล้วก็ถูกเรียกค่าเสียหายเห็นไหมครับนี่คือนี่คือนี่คือโลกปัจจุบันเพราะฉะนั้นเรา ไม่ต้อง ไม่ต้องไปให้ถึงขนาดนั้นเพราะเรามีกติกามีกรอบของศาสนารองรับเอาไว้ชัดเจน เราจะพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์เราจะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักเราต้องคิดครับว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะ มันจะมีคุณค่าอะไรมันจะมีประโยชน์อะไรตามมาคำพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราจะพูดออกไปเนี่ยมันก็ต้องต้องนึกก่อนว่าพูดแล้วเนี่ยมันจะมันจะได้อะไรบ้างจากคำพูดเหล่านั้น เพราะอิสลามสอนให้เราเป็นคนที่คิดเยอะ เงียบให้เยอะพูดให้น้อย นี่คือวิธีการปฏิบัตินั่นเองเพราะฉะนั้นไอ้คำว่ามุญาฮะดะตุนนัฟส์ก็คือการ ที่เรานั้นมุฮาซะบะตุนนัฟส์นั่นเองการควบคุมตัวเราเองให้ได้นะแล้วแล้ว แล้วพยายามในการที่จะไม่ไปทำความชั่ว ควบคุมตัวเองให้อยู่ มุฮาซะบะตุนนัฟส์ว่า ว่ามันอุฮามินันมาอาซีก็คือ ควบคุมตัวเอง แล้วก็พยายามในการที่จะเอาตัวเองกันตัวเองออกมาจากสิ่งที่มันเป็นมะซียะห์ทั้งหลายเห็นอยู่ว่าเป็นความ ความชั่วนะฮะอย่าเข้าไปยุ่ง เห็นอยู่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่าเข้าไปยุ่งโดยวิธีคิดก็คือว่าให้นึกเสมอว่าอัลลอฮ์เห็นอัลลอฮ์มองดูเราอยู่อัลลอฮ์ให้มาลาอิกะฮ์คอยจดบันทึกเราจะได้จะพูดก็ระวังจะทำอะไรก็ระวังจะไปไหนมาไหนเราก็ระวังเพราะเราถือว่าเรามีผู้ที่คอยเฝ้าคอยดูแล คอยสังเกตเราอยู่เอาง่ายๆพี่น้องเวลาเราเข้าไปในห้างสรรพสินค้าเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเนี่ยโอ้โหมีกล้องสารพัด ทุกมุมเลย เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีไม่ไม่มีใครแหละครับไม่ค่อยมีนะไม่ไม่มีใครในการที่จะกล้าหยิบของมาแล้วก็เอามาใส่กระเป๋าโดยไม่จ่ายสตังค์คงไม่มีกล้าเพราะอะไรเพราะโหกล้องเยอะแยะไปหมด แต่ว่า หน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮ์ให้กล้องเนี่ยให้ผู้บันทึกเนี่ยอยู่กับเราเลยนะ ให้มาลาอิกะฮ์อยู่ทั้งขวาทั้งซ้ายคอยจดบันทึกเลยเรายังกล้าเลยครับ เรายังกล้าเหรอคงไม่กล้านะเพราะนั้น ต้องต้องพยายามสร้างสร้างความรู้สึกแบบนี้ให้ได้นะครับซึ่ง คนที่จะได้รับความสำเร็จแล้วคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยอัลกุรอานบอกว่ากอดอัฟละฮะมันซักกาฮา คนที่จะได้รับความสำเร็จก็คือคนที่ขัดเกลาจิตใจตัวเองอยู่ตลอดเวลา ขัดเกลาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็ทำอะไรก็ตามเนี่ยโดยสำนึกเสมอว่า เราจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลัวในการที่จะไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺและอัลลอฮฺสอบสวนและตอบไม่ได้ ฮะเพราะฉะนั้นวะอัมมามันคาฟะมะกามะร็อบบิฮิวะนะฮันนัฟซะอานินฮาวาฟะอินนันญันนะตะฮิยัลมะอวา อัลกุรอานบอกอย่างนี้บอกว่าใครก็ตามที่กลัว กลัวในการที่จะไปยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือกลัวถูกสอบสวนน่ะนะครับแล้วก็พยายามที่จะปกป้องระงับตัวเองเนี่ยไม่ให้ไปข้องเกี่ยวไปยุ่งกับสิ่งที่มันเป็นความชั่วทั้งหลาย สะกดนับซูเอาไว้ให้ได้ฮาวานับซูของเราเนี่ยนะอารมณ์ใฝ่ต่ำเนี่ยเอาอีมานเอาอีมานเอาอีมานควบคุมมันไว้ ฮะไม่ไม่เอ่อไม่ให้มันแผงฤทธิ์ออกมาไม่ให้มันมันมีบทบาทอะไรในชีวิตของเรา แล้วท้ายที่สุดนู่นเลยครับปลายทางเลยฟาอินนันญันนะตะฮิยันมะวะอัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงสวรรค์นั้นก็จะเป็นที่พำนักสำหรับคนคนนั้นนี่แหละครับคือวิธีการในการที่จะปกป้องตัวเอง ให้ดีที่สุดเป็นการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดเพราะต้องอย่าลืมว่าเรา ถูก ถูกล่อลวงเราถูก ชักจูงจากสิ่งรอบข้างที่มันเป็นผลงานของชัยฏอนมากมาย บางทีเราก็ไปมีส่วนร่วม แม้กระทั่งการที่เราไปวิพากษ์วิจารณ์ นะเดี๋ยวนี้เขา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 เยอะมากนะฮะเยอะมากพี่น้องต้องระวังนะเยอะมากคือเราฟังข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอย่าอย่าถูกหลอก มุสลิมเราหลายคนนะครับ ที่อยู่กับสื่อเยอะๆเนี่ย หรือแม้กระทั่งวัยรุ่นนะส่วนใหญ่เลยนะจะอยู่กับสื่อเยอะมากสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้สื่อเหล่านี้เนี่ย ต้องยอมรับว่ามันมีสิ่งที่ไม่ดีมากกว่าสิ่งดี จริงๆแล้วสื่อเนี่ยมีประโยชน์นะอย่างเนี่ยอย่างพี่น้องได้เรียนรู้เรื่องราวของศาสนาเนี่ยนะพี่น้องก็เรียนผ่านสื่อทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าไอ้ไอ้อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเป็นมันเป็นการ สร้างความเสื่อมเสียสร้างความเกลียดชังสร้างฟิตนะห์อันมากมายเกิดขึ้นแล้วก็คนที่เอามุมไม่ดีของมันไปใช้เนี่ยเยอะเพราะว่าชัยฏอนมันทำงานได้ผลนั่นเอง ฉะนั้นมุสลิมเนี่ยเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเรารับรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรมาเอาตรวจเช็คให้เรียบร้อยถ้ามันดีรับไว้ไม่ดีก็ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะอัลกุรอานสอนกับเราอีกเหมือนกันนะ อินจาอะกุมฟาซิกุนบินนะบะอินฟะตะบัยยะนูเมื่อมีคนชั่วนำเรื่องราวมานำข้อมูลข่าวสารมาเอาหาข้อมูลซะก่อน เพื่ออะไรฮะเพื่อเราจะได้เข้าใจที่ถูกต้องเพื่อเราจะได้ไม่ไปฟิตนะคนนั้นฟิตนะคนนี้แล้วก็พยายามในการที่จะ ปรับทัศนคติของตัวเองนะครับเขาเรียกคิดบวกนั่นเองคิดบวกเพราะหลาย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 คนนะฮะเวลาเรากินข้อมูลเยอะนะ สำลักข้อมูลเราก็มีอคติ มีความรู้สึกที่ไม่ดีกับคนรอบข้างกับพี่น้องกับใครต่อใครมากมายซึ่งมันก็ทำให้ความเครียดก็อยู่กับเรา กลายเป็นว่า เราคือคนที่แบกรับอะไรทั้งหลายไว้เราไม่ใช่ยอดมนุษย์นะครับไม่ต้องแบกรับทุกอย่างเอาเฉพาะเรื่องของเราพอเรื่องของเรานี่เยอะแล้วนะวิธีการปฏิบัติตัวผมเคยพูดในหลายๆครั้งแล้วนะครับว่า วิธีการปฏิบัติตัวก็คือว่าวันนี้เนี่ยยุ่งกับเรื่องของเราให้เยอะ ยุ่งกับเรื่องของเราให้เยอะครับ ตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนของเราเนี่ยทำอะไรบ้างวันๆหนึ่งนี่กิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยที่มันเป็นกิจวัตรของเราที่มันเกี่ยวข้องกับด้านศาสนาของเราเนี่ยทำตรงนั้นให้เยอะครับ นมาซครบไหมตรงเวลาไหมพูดจาเป็นยังไงแต่งตัวเรียบร้อยไหมออกจากบ้านอ่านดูอาไหมเข้าบ้านอ่านดูอาไหม เจอหน้าผู้คนทักทายให้สลามไหมยิ้มแย้มแจ่มใสไหมนี่คือเรื่องของเราหมดเลย เรื่องของเราหมดเลยฮะไม่ต้องไปยุ่งเลยครับใครๆเขาจะทำยังไงอะไรยังไงมันยังไกลตัวครับและที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของเราครับ วะลาตะซิรุวาซิรอตุนวิซรออุครอ ไม่มีใครจะต้องมาแบกรับบาปของใคร บาปใครบาปมันนั่นแหละนะฮะเพราะนั้นเราปฏิบัติตัวแบบนี้ทุกคนคิดแบบนี้ทำแบบนี้แล้วเราจะอยู่แบบแบบมีความสุขนั่นเองเพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองสำคัญครับ ดูแลสุขภาพก็แน่นอนแหละเราก็ต้องดูแลดูแลพฤติกรรมอันนี้สำคัญ พฤติกรรมเพราะมันจะเป็นผลที่จะตามมาและมันจะมีผลทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์แน่นอนในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเรานะครับว่าอะลาอุคบิรุกุมบินมุมิน มันอามินะฮุนนาสอะลาอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิฮิมวัลมุสลิมมันซาลิมันมุสลิมูนมินลิซานิฮิวะยะดิฮิวัลมุจาฮิดุมันจาฮะดะนัฟซะฮุฟีตออะติลลาห์วัลมุฮาจิรุมันฮะจารันคอตอยาวัดดุนูบท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกถึงลักษณะของมุมินบอกถึงลักษณะของมุสลิมบอกลักษณะของมุจาฮิดบอกถึงลักษณะของมุฮาจิรนะมุจาฮิดคือคนที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์มุฮาจิรก็คือคนที่อพยพอย่างแท้จริงนบีบอกเอาไว้ว่านี่คือลักษณะของพวกเรานั่นแหละมุมินเนี่ยเป็นยังไงล่ะท่านนบีบอกว่ามุมินก็คือคนที่ผู้คนทั้งหลายเขาปลอดภัย ปลอดภัยก็หมายถึงว่าเขาได้รับความปลอดภัยในทรัพย์สินของเขาในชีวิตของเขานั่นคือมุมินจะต้องไม่ไป รุกรานคนอื่น มุมินจะต้องไม่ไปคดโกงคนอื่นมุมินจะต้องไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น นี่คือลักษณะของมุมิน มุสลิมล่ะก็คล้ายๆกันฮะมุสลิมท่านนบีบอกว่ามันวันมุสลิมุมันซาลิมันมุสลิมูนมินลิซานิฮิวะยะดิฮิมุสลิมนั่นก็คือคนที่บรรดามุสลิมทั้งหลายเนี่ยเขาปลอดภัยจากลิ้นและมือของเขา ถ้าเราเป็นมุสลิม มุสลิมโดยทั่วไปผู้คนโดยทั่วไปจะต้องไม่ได้รับความเดือดร้อนจากคำพูดของเราจะต้องไม่ได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของเรานี่คือมุสลิมครับ ไม่ใช่เราไปที่ไหนวงแตกตลอดเลย เขาเห็นเราเดินมาไกลๆเขาแยกย้ายกันเลยแสดงว่าสังคมไม่ต้องการเพราะนั้นเราต้องพิจารณาตัวเองถ้าหากว่าเราเป็นแบบนี้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมครับ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะเอาให้สังคมเขารักอยู่ให้เขารักครับจากเขาจะได้คิดถึงไม่ใช่เราอยู่แล้วก็อยู่ที่ไหนวงแตกที่นั่นถ้าอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้สังคมไม่น่าอยู่ นะครับเพราะนั้นคิด เขาเรียกวิธีการปฏิบัติกับตัวเองต้องเป็นแบบนี้ครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดความสงบเรียบร้อยด้วยหลักการที่ถูกต้องอ่าผมต้องใช้คำว่าด้วยหลักการที่ถูกต้องเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเอาทำยังไงก็ได้จะโกหกจะอะไรไม่ถูกต้องก็ได้ไม่ได้นะฮะมันมีหลักการอยู่แล้วซึ่งหลักการของศาสนาไม่ไม่ได้ยากเลยทุกคนปฏิบัติแล้วทุกอย่างก็ดีขึ้นนะครับ มุญาฮิดก็เหมือนกันมุญาฮิดก็คือคนที่ ต่อสู้ควบคุมตัวเองเพื่อเพื่อ เชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือคนที่ถือว่าเป็นมุญาฮิดที่แท้จริงมุญาฮิดเนี่ยก็คือคนที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺนะครับจับดาบจับปืนอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าที่แจ๋วๆเลยเนี่ยที่นบีที่นบีบอกว่าดีที่สุดเลยก็คือใครคนที่ต่อสู้ หมายถึงควบคุมตัวเราเองได้เพื่อเพื่อ ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองแล้วก็คนที่มุฮาญิรนะก็คือคนที่อพยพอพยพเนี่ยก็หมายถึงคนที่ออกห่างหรืออพยพจากนั่นแหละออกห่างจากความชั่วออกห่างจากความผิดทั้งหลายนี่คือลักษณะของคนที่เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงผู้ มุสลิมที่แท้จริง มุญาฮิดที่แท้จริงมุฮาญิรที่แท้จริงเพราะฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกถึงวิธีการเอาไว้อิสลามบอกถึงแนวทางปฏิบัติตัวเอาไว้ว่าเราจะควบคุมตัวเราเองยังไงเราจะดูแลตัวเราเองยังไงนะวิธีที่ผมได้บอกกับท่านพี่น้องไปเนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนั่นก็คือการที่เราสร้างจิตสำนึกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเฝ้าดูทรงดูทรงจ้องดูให้มาลาอิกะฮ์คอยจดบันทึกเพื่อเราจะได้เกิดความรู้สึกว่าเราจะต้อง ระมัดระวังตัวไม่ได้อยู่แบบแบบ อะไรก็ได้แล้วก็ไม่ได้อยู่แบบเครียดนะฮะ ศาสนาไม่ได้ทำให้เราเครียดนะ ศาสนาทำให้เรา เป็นผู้ที่เคร่งครัดและทำให้เราเป็นผู้ที่รู้ถึงหน้าที่และก็สิทธิที่เราจะต้องปฏิบัตินั่นเองนะครับเพราะนั้นเมื่อเราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยแน่นอนฮะผลดีมันก็เกิดขึ้นมันคงไม่ใช่แค่ในดุนยาแค่นั้นเพราะบอกแล้วว่าทุกอย่างที่เป็นการกระทำของเรามันส่งผลทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ทำความดีของเราผลดีก็จะเห็นทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ทำความชั่วเราก็จะได้เห็นผลจากการทำความชั่วของเราทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์เพียงแต่ว่า ถ้าเราเตาบะห์ตัวสำนึกผิด ไอ้สิ่งที่มันเป็นความชั่วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตามไปที่อาคิเราะห์ด้วยมันจะจบกันแค่ดุนยานี้เพราะอะไรเพราะถ้าอัลลอฮ์ รับการสำนึกผิดของเราอัลลอฮ์ก็จะปรับให้เป็นศูนย์และให้โอกาสเราใหม่ นี่คือโอกาสนั่นเองนะครับที่ทุกคนนั้นยังมีอยู่เพราะอะไรเพราะเรายังไม่ตายไงครับคนที่ตายเท่านั้นแหละคือคนที่หมดโอกาสแล้ว อะไรก็ตามที่เขาทำเอาไว้ ก็ถือว่าบัญชีของเขาถูกปิดลงแค่นั้น เขาก็จะไปว่ากันในส่วนที่มันเป็นภาคผลที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำของเขาแต่สำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนี่คือเนียมะห์นะครับนี่คือความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับพวกเราทุกๆคนเพราะฉะนั้น ใช้ความโปรดปรานตรงนี้ให้คุ้มค่าเมื่อมีชีวิตอยู่เราอย่าลืมในการที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ในทุกๆครั้งที่เราตื่นอัลฮัมดุลิลละฮิลลาซีอะฮยานาบะอ์ดะมาอะมาทะนาวะอิลัยฮินนุชูรนี่คือดุอาที่เราต้องอ่านขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ให้เรามีชีวิตอีกอีกหนึ่งวันเพื่อจะได้ ดำเนินชีวิต เพื่อการสนองตอบพระบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการมีชีวิตอยู่ก็ต้องไม่ลืมอีกนะฮะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรอ่ะลินอิบาดะห์วะมาคอลักตุลญินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบูดูนนี่คือเป้าเป้าประสงค์หลักนะครับที่อัลลอฮ์สร้างมนุษย์ทุกคนขึ้นมาเราก็จะต้องเอ่อเข้าใจตรงจุดประสงค์ตรงนี้ให้ได้ว่าเมื่อมีชีวิตอยู่ต้องทำยังไงอ่ะต้องทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลางั้นเราจะไม่มีชีวิตแบบไปวันๆรอให้ดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ตก รอให้วันเวลามันหมุนเวียนเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะและสุดท้ายแล้วก็อายุมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีอะไรเลยไม่ใช่นะฮะเราเราใช้เวลาของเราให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ใช้ช่วงเวลาต่างๆที่อัลลอฮ์ได้ให้มาเนี่ยให้เกิดให้ให้มันได้รับภาคผลที่ดีนั่นเอง หลายคนนะครับอายุเยอะ แต่การงาน ดีมีน้อย อันนี้ก็ถ้ายังมีชีวิตอยู่ปรับเปลี่ยนได้แต่ถ้าอายุเยอะความชั่วเยอะ แล้วไม่ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ได้แก้ไขตัวเองไม่ได้เตาบะห์ตัวไม่ได้สำนึกผิดแล้วก็หลายคนนะครับที่ที่ที่เราได้เห็นอยู่เนี่ยบางคนที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ยแทนที่จะเก็บความผิดความชั่วอันนั้นเอาไปสำนึกผิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นมาเป็น ตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับคนรุ่นหลังๆซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการส่งต่อในพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องนะครับส่งต่อตัวอย่างที่ ไม่เหมาะไม่ควรอย่างยิ่งเพราะนั้น เมื่อ เราอยู่ในดุนยานี้เนี่ยอย่าลืมครับทุกก้าวย่างของเรา ให้มันได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง ต้องมุฮาซะบะตุนนัฟส์จำเป็นมากๆแล้วก็ตระหนักเสมอว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะสอบสวนในสิ่งต่างๆที่เราได้กระทำในอัลกุรอานเองเนี่ยนะครับอัลลอฮฺก็บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอามานุตตะกุลลอฮ์วันตันซุรนัฟซุมากัดดะมัตลิกอดินวัตตะกุลลอฮ์อินนัลลอฮะคอบีรุมบิมาตะอ์มะลูน อัลลอฮ์บอกว่าผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์และ แต่ละชีวิตเนี่ยจงพิจารณาถึงสิ่งที่ตัวเองได้ทำเอาไว้แล้วมันจะมีผลในวันพรุ่งนี้ ไอ้คำว่าวันพรุ่งนี้ก็หมายถึงวันกิยามะห์นั่นก็คือทำไว้ในวันนี้แต่มันจะมีผลถึงวันกิยามะห์เนี่ยคิดหน่อยคิดเยอะๆว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็เน้นย้ำพฤติกรรมของเราเนี่ยแหละครับคำพูดการกระทำ อะไรต่างๆที่มันเป็นภาคปฏิบัติของเราเนี่ยอย่าปล่อยผ่านไปโดยง่ายนะครับคิดให้เยอะคำนวณให้เยอะว่ามันจะได้ได้ได้คะแนนขนาดไหนอย่างไรเพื่อเราจะได้ มีการเปรียบปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองนั่นเองเอาละทีนี้ประโยชน์มันต้องมีแหละครับประโยชน์ในดุนยาเนี่ยถ้าคิดแบบนี้ได้อัตตะกอรุบอิลัลลอฮ์มันเป็นการการสร้างความใกล้ชิดระหว่างเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอีหม่านมันก็เกิดคนเนี่ยเวลาอยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์อีหม่านมันเกิดนะเมื่ออีหม่านเกิดเนี่ยมันก็จะห่างไกลจากไอ้สิ่งที่มันเป็นความทุกข์ของดุนยาความกังวลใจต่างๆคนในปัจจุบันไปดูได้ฮะไอ้ที่เครียดเนี่ยส่วนใหญ่เครียดเรื่องดุนยาทั้งนั้นเมื่อเครียดเรื่องดุนยาแปลว่าอะไรแปลว่าลืมอัลลอฮ์ไงครับ ถ้าลืมอัลลอฮ์เมื่อไหร่เนี่ยมันจะเครียดตลอดกาลแต่ถ้าไม่ลืมอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จะช่วยเหลือมายะตะกิลละ ยะญะอัลละฮูมัครอญานี่ไงใครยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์หาทางออกให้แต่ถ้าไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์ล่ะมันอะอารอดอันซิกรีฟะอินนะละฮูมะอีชะตันดันกาอัลลอฮ์บอกถ้าใครลืมฉันเนี่ยเขาจะมีชีวิตที่ลำบากลำเค็ญเพราะนั้นวันนี้ต้องตรวจสอบตัวเราเองแล้วครับว่าไอ้ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเป็นความสุขเป็นความดีขอบคุณต่ออัลลอฮ์บ้างไหมถ้ามันเป็นความทุกข์เป็นความเศร้าโศกเนี่ยแสดงว่าเราลืมอัลลอฮ์ใช่หรือไม่เป็นคำถามที่เราจะต้องไปตั้งกับตัวเองนะครับเพื่อเป็นการ ให้ตัวเราเองเนี่ยได้มีการพัฒนานั่นเองนี่คือการ ควบคุมแล้วก็การดูแลการบริหารจัดการตัวเราเองสอบสวนตัวเราเองเพื่อให้สิ่งดีงามทั้งหลายมันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทั้งในดุนยานี้และอินชาอัลลอฮ์เมื่อเรากลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะได้มีโอกาสเข้าสวรรค์ของพระองค์นั่นเองครับเอาละครับท่านพี่น้องครับฝากกับท่านพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อารีฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม